มาดู Q3 กันต่อนะครับ วิศวะจุฬากับศิลปกรรมนะครับ วิศวะจุฬานำอยู่ 1-0 นะครับ อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทวิศวะจุฬาก็เหมือนอาร์เจนตินานะครับเพิ่งได้แชมป์5เกียร์หรือโคปาอเมริกามาแล้วก็ไปแพ้บอลโลกรอบแรกนะครับ นำ 1-0 เหมือนกันเลยครับ นะครับ ต้องประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้เลยนะครับ เขายังไม่ขาดครับ เอาแล้วครับเปลี่ยนข้างนะครับ เปลี่ยนข้างนะครับ มีมาดูตัวผู้เล่นนะมีใครบ้างพี่ปั้นยังขวาเหมือนเดิมพี่ต่ายลงมาแล้วนะครับ หนึ่งในตั้มอะคาเดมี่นะครับพี่ต่ายลงมาแล้วนะครับเป็นแบ็คขวาพี่ชงไปเป็นเซนเตอร์เคลียร์ศิลปกรรมเคลียร์บอล พี่บ้องลงไปเป็นศูนย์หน้าปีกซ้ายเป็นแคนเหมือนเดิมครับตัวยังคล้ายๆเดิมแต่พี่แชมป์ออกพี่แชมป์เป็นกบแบ็คซ้ายแทน โอเค ศิลปกรรมได้บอลนะครับจ่ายซ้ายก้อยตัดไปอ้าวยังโอ้โหต่ายสวยครับยังเขาได้บอล พี่ชงมาประกบ พี่ต่าย ตามไปบี้ นะครับคืนมายังเปิดไม่ได้ พี่ต่ายบังไปสวยครับเขาออกป้ายซ้ายออกมา ล็อกชิปออกสวยครับจิ้มได้ยังไม่ เกิดอะไรขึ้นครับ น่าจะออกไปแล้วนะครับ ใครครับ จะให้กบแบ็กซ้ายนะครับ แบ็กซ้าย กบมองไปจะให้แคน76 connection นะครับกบกับ แคน จ่ายคืนมาให้กบใหม่ กบคืนมาให้พี่พงษ์นะครับพี่พงษ์คืนมาให้พี่ชง ออกไปให้ทางกบนะครับ กบส่งมาให้นัด นัดทำไงนัดเติมขึ้นไป ส่งมาให้แคนแคนคืนกลับหลังมาให้นัด นัดจิ้มออกไป เอาได้ครับนัดจิ้มสวยตรงกลางครับพี่เชนทำไงพี่เชนยิงได้ไหมครับปุ๊บโอ้โห จะชิปเข้าไปเลยนะครับแต่โกเหนียวนะครับ เปิดมา โกนี่เหนียวเลยนะครับ เราต้องทำอีกประตูครับจะได้อุ่นใจไม่เอาเหมือนซาอุนะครับ เอาเต็นนะครับมาแชมป์โลกนี่ เต็งหนึ่งนะครับเราเต็งหนึ่งแชมป์ แค่บอลออกมาทางซ้ายพี่ปั้นบังพี่ปั้นบังสวยพี่ปั้นทำไงพี่ปั้นล็อกมาจ่ายตรงกลางพี่เชนพี่เชนเบิ้ลไปพี่บ้องพี่บ้องทำไงครับพี่บ้องออกซ้ายไปให้แคนแคนจับหนึ่งที่แคนล็อกมาคืนไปให้กับพี่บ้องพี่บ้องคืนไปพี่เซฟยังไม่ยิงพี่เซฟออกไปให้พี่เชนพี่เชนทำไงครับพี่เชนจิ้มข้ามเข้าไปยิงพี่ปั้นโอ้โห แม่เสียดายนะครับยิงบทไปนิดเดียวบทพี่ปั้นยิงเต็มเท้านี่ตะข่ายขาดไปแล้วครับ แบ็กซ้ายโยนมา นัดเข้ามาปั๊มบอลสวยครับขยันมากนัดพี่บ้องได้บอล คืออย่างนี้ไปกินน้ำมาคึกคักกันใหญ่พี่บ้องใจเขาทำพี่เชนโดนเบียดนิดนึงพี่เชนล็อกมองยิงได้ไหมครับโอ้โห โกปัดได้นะครับโกเขาเหนียวมากเลยนะคนนี้ ยิงดีแต่โกปัดได้อีกนะครับ เขาได้เป็น corner เป็นลูกแรกนะครับ มาดูนะครับ ยังประมาทไม่ได้นะครับ 1-0 1-0 จะ พี่ต่ายได้บอล พี่เซฟเปิดมาพี่ต่ายได้บอล พี่ต่ายล็อกหนึ่งที พี่ต่ายวนต่อให้นัดบังสวย มองไปข้างหน้ามาโดนกระแทกไม่ล้มครับ สวยครับเอานัดไม่ลงเลยครับนัดหมุนกลับไปได้หลบไปสองจ่ายเข้ามาตรงกลางแม่ติดนิดเดียวครับพี่ปั้นยังหม่งได้อยู่ พี่เซฟเข้าไปเบียบี้ ถือว่าค่อยๆแคะออกมาครับ จ่ายออกมาตรงกลางสวยครับโอ้โหลูกนี้จุดนี้เขาแคะออกมาสวย จ่ายไป พี่เชนสกัดได้คืนหลังมาให้ทางกบ เปิดยาวไปให้ทางปีกซ้ายสวยครับจับบอล จับลงไปนิดเดียวยังไม่ออก แขนยังได้บอลอยู่ดึงบอลไว้ก่อนยังไม่ออกสวยครับตรงกลางมีพี่ปั้น มีพี่บ้องพี่บ้องขอบอลพี่บ้องจับบอลได้พี่บ้องจ่ายเข้ากลางถ่ายพี่เชนทำไงครับพี่เชนยิงด้วยซ้าย โอ้โห หักเยอะไปนิดเดียวนะครับ นำอยู่ 1-0 ไม่พอนะครับต้องขอ 2-0 นะครับอาเจนเจอมาแล้วนะครับ จ่ายไม่ดีครับพี่เชนยิงครับที่ปุ๊บปากโกปัดได้อีกแล้วโอ้โห โกนี่เหนียวมากเลยนะครับ แบ็คขวาได้บอล ดึงไปเรื่อยๆ ศิลปกรรมนี่ครึ่งนี้มาโดนวิบวับบทอย่างเดียวนะครับเราเติมน้ำหรืออะไรสักอย่างพักครึ่งออกมาแบบ คึกคักมากครับ เปิดออกมาซ้ายแบ็คซ้ายจับบอลสวย แบ็คซ้ายจับบอลสวยพี่ต่ายบังไว้พี่ต่ายบังไว้ ป้ายเข้ากลาง เขาคืนมา แม่เราทำเกมมาดีมากนะครับขอสักประตูครับ 1-0 ไม่พอนะครับบอกแล้ว 1-0 ไม่พอ ออกไปทางขวา ศิลปกรรมออกไปทางขวา จ่ายคืนมาให้ที่เซนเตอร์ เซนเตอร์โยนยาวออกไป พี่พงษ์เข้ามาบังไว้อ้าวเขาได้บอลอยู่นะครับโยนสวย ล็อกไว้อ้าวสวยครับวิศวะได้บอลครับศิลปกรรมทำออก โยนไม่ตรงกลางมาให้นัด นัดคืนหลังไปให้พี่ชง พี่ชงเติมพี่ชงจ่ายมาให้พี่เซฟพี่เซฟ มองตรงกลางนะครับ เบิร์ดกลับไปติด นัดยังได้บอลอยู่นัดคืนมาให้พี่เซฟ พี่เซฟดึงบอลกลับมองข้างหน้าหยอดไปให้พี่ปั้นพี่ปั้นบังไว้สวยครับ ฟาวแล้วอาจารย์ เอาแล้วครับ จะเปิดหรือจะยิงนะครับจะเปิดหรือจะยิงนะครับพี่เซฟเปิดนะครับ ส่งครับพี่ส่งท่าพี่เซฟพี่เซฟยิง ข้ามคานครับต้องเอาประตูแล้วนะครับ เอาประตูแล้วไม่ล้ำแล้วนะครับต้องเอาประตูเป็นหลักนะครับ แบ็กซ้ายแบ็กซ้ายเปิดมาให้ศิลปกรรมได้บอลเปิดมาให้ตรงกลาง คืนมาโดดบี้ครับสวยครับนัดบี้สวยนัดหลุดไปแล้วนัดจะออกซ้ายมาให้แขนจับหนึ่งทีแขนยิงโอ้โห ข้ามคานครับ เสียดายมากครับ แม่ แขนยังไม่มีประตูเลยนะครับ ที่บอกว่ายิง2ได้1ขอลบออกไปครับ stat ผมผิดครับผมจดมาผิดครับ ไม่เป็นไรครับลืม stat ไปครับเอาประตูเป็นหลักครับวันนี้ลืม stat ในอดีตไปครับ ชีวิตเริ่มต้นที่วันนี้ครับผม ศิลปกรรมได้บอลออกมาซ้าย แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายดึง พี่ปันสกัดออกมาได้ เราบี้ตั้งแต่หน้านะครับ มีพี่บ้องกับกบตะโกนนะครับสองคนนี้3 ล้านเดซิเบลนะครับแสบหูเลยนะครับ แต่ดีครับทำให้ลูกทีมคึกคักดีครับ ต้องตะโกนต้องสั่งงานเงี้ยนะครับ เราสกัดได้แล้วพี่ปั้นได้บอล พี่ปั้นเปิดเข้ากลางพี่เชนได้บอลมีใครไหมพี่เชนดึงหนึ่งทีออกไปซ้ายมาครับแคน จับบอลหนึ่งทีแคนมองกลางแคนโยน มาที่สวยครับพี่ปั้น มงเฉียบนี้ยังไม่ออกเอาออกแล้วครับ แม่ โยนก็ดี ยังไม่ได้ครับโหไม่เต็มนะครับ แบะเตะออกมานะครับ เตะไปแล้ว สวยครับเรายังได้บอลอยู่แคน เคาะส้นมาจ่ายให้กบ กบจ่ายให้พี่เชนพี่เชนเบิ้ลไปที่แคน อ้าวแค่เตะวืด แม่นึกว่าเราได้นะครับ เขาคืนมาเราเข้าไปบี้ทันทีกบเข้าไปบี้ทันที ไม่ได้แล้วครับโดนบี้หายใจไม่ออกครับเราได้บอลดูนะครับสวยมากๆ pressing สวยมากมองตรงกลางแคนมองตรงกลางจ่ายติดไปนิดเดียวยังไม่ได้ครับนัดได้นัดกด ติดนะครับเอาไม่ต่อมองไปให้พี่ปั้น พี่ปั้นจะเปิดหรือยิงพี่ปั้นจ่ายให้นัดนัดมองกลางมาป้ายมาพี่เชนพี่เชนจับบอลหนึ่งทีพี่เชนล็อกหนึ่งทีเชนลิกไปพี่เชนยิงติดได้ไหมครับได้ไหมครับปั๊มบอล ศิลปกรรมได้บอลแงะออกมา แม่เราต้องออกประตูนะครับกดดันแล้วนะครับ ชนะ 1-0 นี่ ใครเล่นพนันไว้ไม่ได้ตังค์นะครับ ไม่ได้นะครับต้องทำประตูนะครับตกลงได้ corner นะครับ เอาแล้วครับวิศวะมีสูตร corner เพียบนะครับเราต้องเอาเล่นสั้น เล่นสั้นพี่ปั้นเลี้ยงเข้าไปพี่ปั้นเลี้ยงเข้าไปเขาไม่เข้ามากันพี่ปั้นเลี้ยงเข้าไปเรื่อยยิงเลยนะครับ ใจคอจะยิงมุมนี้เลย จะยิงมุมแคบเลยนะครับ ว่ากันไปนะครับยังไม่ได้ต้องเอาให้ได้นะครับ ศิลปกรรมออกขวาไปแบ็คขวาได้บอล จิ้ม ผ่านแคนมาเราก็ตัดได้อีกแล้วนะครับ พี่พงษ์เก่งมากครับจ่ายมาให้พี่บองได้บอลล็อกหนึ่งที จ่ายให้พี่เซฟพี่เซฟต้องยิงแล้วพี่เซฟยิงได้ไหมติดโอ้โหยิงโอกาสยิงประมาณลูกที่500นะครับ เข้าแค่หนึ่งนะครับไม่ได้นะครับแบบนี้ ศิลปกรรมได้บอลล็อกหนึ่งทีอ้าวโหสวยครับ ไม่น่าฟาวนะแต่ไม่เป็นไรครับฟาว เอาครับศิลปกรรมจะได้ฟรีคิกขึ้นมา ถ่ายไปทางขวา ส่วนก็ข่าวว่าบี้เหมือนเดิมครับ บี้เหมือนเดิมบี้สอง เราบี้ไม่เลิกเลยนะครับ pressing กันแบบ ขยันครับ ศิลปกรรมออกมาทางซ้าย เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวมีคนเจ็บนะครับเปลี่ยนตัว พี่ตายทุ่มคืนนะครับ ให้ศิลปกรรม แบ็กซ้ายทำไงครับเบอร์3มอง ทำไมครับ ถ่ายไม้เซนเตอร์เราก็เข้าไปบี้เลยนะครับตั้งแต่เซนเตอร์เขาสวยมากครับ ออกมากลางคืนหลัง ออกมาทางแบ็คขวาแคนดี้สวยครับ เกือบได้บอลนะครับโอ้โหแกงงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับ นัด ดันอยู่นัดบี้เข้าไป ไปครับ พี่เทปได้บอลไม่ฟ้าอ้าวฟาวครับโอ้ใครเจ็บป่ะครับเมื่อกี้ร้องดังมากเลยนะครับ นัดนะครับนัดเจ็บนะครับ เราเล่นเร็วครับพี่เชนมองพี่เชนมองล็อกไปหนึ่งทีสวยครับพี่เชนทำไงพี่เชนล็อกไปยิงได้ไหมครับ ตรงตัวโกนะครับโกนี่กินยากนิดนึงนะครับ เปิดมาสวยเปิดก็ดีนะครับโกคนนี้ใช้ได้เลยครับ ออกมาทางด้านซ้ายป่าไม่ออฟไซด์ครับโอกาสแรกของศิลปกรรมมาแล้วเลี้ยงจี้ไปพี่พงษ์วิ่งมาบัง พี่พงษ์วิ่งมาบังล็อกอยู่ พี่พงษ์วิ่งบัง โอ้โหเรามาเต็มแล้วครับยากแล้วครับ ยากแล้วครับ กบได้บอลไปนะครับ จ่ายให้พี่บ้องลงมาต่ำเลยมาล้วงบอลพี่บ้องจ่ายให้พี่เชน เชนคืนมาให้ พี่เซฟออกซ้ายไปแคนแคนสวยครับ ได้เหลี่ยมลูกนี้สวยมากครับแคนมองตรงกลางจ่ายให้พี่ปั้นพี่ปั้นต้องเป็นประตูแล้วเดียวล็อกไปติดตัวโธ่ โคตรเสียดายนะครับลูกนี้ แม่ ต้อง เอาเขายังไม่ตายพี่ปั้นบี้เข้าไป พี่ปั้นบี้เข้าไป โอ้โหเขาก็ม้วนออกมาได้แต่ลูกนี้ต้องเป็นประตูครับดูยังไงก็ต้องเป็นประตูครับ เสียดายมากครับไม่น่ายิงติด ลูกเดียวไม่พอนะครับ หยุดกำขึ้นบอลมาพี่บ้องเข้าไปดัน ออกไปนะศิลปกรรมได้ทุ่ม เอามาวิศวะได้ทุ่มนะครับ ทุ่มมาพี่เซฟได้บอล พี่เซฟมองทันทีพี่เซฟพี่เชนล็อกไปหนึ่งทีล็อกไปหนึ่งทียิงโอ้โหหม่งได้นะครับสวยครับนัดปั๊มบอลได้มามับจิ้มไปมองตรงกลาง นัดโยนไปตรงกลาง วันแรกโอ้โห ใครครับนั่น โอ้โห แม่ อ๋อแคนนะครับแม่เสียดายมาก แม่น่าจะเป็นประตูอย่างยิ่งนะครับ เฉียวไปเฉียวมาไม่เอานะครับเบื่อแล้วนะครับเจ้าประตู นำอยู่ 1-0 ไม่พอนะครับ ศิลปกรรมได้บอลนะครับเปิดมาให้หอย โอ้โหพี่บ้องได้บอลเราบี้กันหนักมากนะครับ นัดจ่ายบอลเบิ้ลไปทางขวาพี่ปั้นว่างแล้วพี่ปั้นทำอะไรเปรียบตามตามว่ากลาง ยิงก็ได้นะครับเปิดก็ได้แต่ต้องคมกว่านี้นิดนะครับเรา ต้องฝังเขาแล้วนะครับบุกขนาดนี้อ้าวเขาสวยมากบมาแล้วครับกบเคลียร์มาได้จ่ายพี่ปั้นพี่ปั้นเบิ้ลสวยคืนมาให้นัด คืนมาให้นัด นัดพี่เซฟป้ายมาซ้ายแคนจะยกบอลติด แคนยกบอลติดแคนยิงได้ไหมครับสวยเข้า ไปแล้วนะครับโอ้โหทำได้นะแคนยิงไกลลูกนี้มองมุมนี้ไม่ชัดนะครับสวยมากๆเลยนะครับ 2-0 แล้วนะครับผมโอ้โหบทจะเข้าก็ยิงซะสวยเลยนะครับแคน ยิงไกลเสียบเสาหนึ่งเลยนะครับ โอ้ยอดเยี่ยมนะครับ เหมือนเดิมครับคนที่ยิงเนี่ยไม่ต้องมีท่าดีใจเลยนะครับเราไม่ได้นำ 10-0 แล้วเดิน เหมือนช้อปปิ้งนะครับเราต้องมีท่าดีใจนะครับเรานำ 1-0 ลูก 2-0 ลูกสำคัญครับควรจะมีท่าดีใจมากกว่านี้นะครับมาเรียนได้นะครับที่ตั้มอะคาเดมี่ท่าดีใจ ของนี้ต้องคิดมาจากบ้านเลยครับท่าดีใจว่าจะเอาท่าไหน 2-0 แล้วปลอดภัยแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับ ออกศิลปกรรมออกมาทางปีกขวา ล็อกหนึ่งที ออกมา คืนในเสนาหอยคืนไปแน่นไปหมดเลยครับเราก็ลุมมัน 3-4 ตัว เขาถ่ายมาข้างหลังออกมาทางซ้าย ออกไป โอ้วินวานแน่นมากนะครับลงแต่มีเจาะยากครับ โอเค ศิลปกรรมเบิร์นเกือบจะเสียนะครับ ออกไปทางปีกแบ็คขวา แบ็คขวาได้บอลเปิดมาตรงกลาง พี่เชนเข้าไปบี้เปิดออกมา เรามาได้บอลโดนบี้แล้วนะครับโดนบี้ไปเรื่อยๆนะครับของเรา ออกมาปุ๊บพี่โชคตัดบอลได้เบิ้ลทันทีมาพี่ปั้นพี่ปั้นว่างโล่ง ตรงกลางมีครับ 3-1 นะครับ 3-1 จ่ายพี่เชนพี่เชนมาทางด้านซ้ายพี่เชนทำไงครับพี่เชนดึงไปนิดนึง มาตรงกลางว่างอยู่ พี่เชนยังคงเลี้ยงบอลไปนะครับจ่ายมาให้ทางพี่ปั้นพี่ปั้นจับบอลสวยพี่ปั้นล็อกหนึ่งทีพี่ปั้นกดติดนะครับโอ้โห เสียดาย ไม่ได้ประตูนะครับ ไม่เป็นไรครับ 2-0 ไม่ค่อยตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับ ออกมาให้ปีกขวาหรือว่าขึ้นมาปีกขวา ทำไงครับปีกขวาเปิดเข้ามา ใหม่ออฟนะครับ เขาเติมขึ้นมา จ่ายเสนาหอยเสนาหอยออกขวาป้ายขวาจิ้มตามช่องได้ไหม อ๋อไม่ได้นะครับ พี่ปิ้นได้บอลแล้วนะครับพี่ปิ้น โอ้โหพี่ปิ้นแก ไม่เป็นไรครับ พี่แชมป์ออกไปให้กบ ใกล้หมดเวลานะครับ กบคืนมาให้ไม่ใช่พี่แชมป์ครับพี่พงษ์โทษทีครับต่อให้นัด ออกไปให้กบ กบคืนมาพี่พงษ์ พี่พงษ์ส่งให้พี่ชง พี่ชงออกขวามาให้พี่ต่ายพี่ต่ายได้บอลแล้วนะครับ เล่นกันสองคนครับเราโดนบี้เหมือนกันครับทำไงครับ พี่ต่ายนั่นพี่ชงออกมา นัดได้บอลบอลพี่ต่ายพี่ต่ายทำไงครับพี่ต่ายเปิดออกมาให้พี่ปั้นยังไม่ออกครับแกะมาสวยครับ คืนให้พี่ต่าย พี่ต่ายมอง ส่งให้พี่ปั้น พี่ปั้นส่งให้พี่บ้อง พี่บ้องติดจ่ายมาครับพี่เชนได้บอล มองไปจ่ายพี่บ้องใหม่ออฟนะครับหลุดไปแล้วนะครับตรงกลางแคนวิ่งทำทางอยู่พี่บ้องทำไงเดียวหนึ่งหนึ่งพี่บ้องจ่ายให้แคนแคนปิดฟังสวยงามครับโอ้โห บอกแล้วครับแคนเวลาเข้าแกก็เข้ารัวๆเลยนะครับ แม่คมมากนะครับลูกนี้สวยมากครับทำทางโต้กลับ สุดยอดครับวันนี้แคนไปแล้วนะครับ2ประตูนำดาวซันโวของทัวร์นาเมนต์นะครับ เอาแฮตทริกไปเลยอย่าหยุดนะครับ โอ้โหยิงครับตั้งแต่จ่ายให้พี่เชนจ่ายพี่บ้องพี่บ้องเติม พี่บ้องแกหลุดไปแกมองยิ้มกับโกหนึ่งทีครับ ยิ้มให้โกหลงว่าจะยิงเองหรือจะจ่ายแล้วพี่บ้องแกก็จ่ายนะครับโอ้โหแคนวิ่งเข้ามา ตอกประตูตอกตะปูเลยไม่ใช่ สวยมากครับ ลูกนี้เก่งข้อเท้าเบิ้ลเข้าเนี่ยโอ้โหยังไงก็เป็นประตูครับ ทริคเล็กๆน้อยๆจากตั้มอะคาเดมี่นะครับ ศิลปกรรมเขี่ยบอลไป โถนตัดบอลมายาวๆพี่เชนได้บอล เชนล็อกดึงจ่ายให้พี่ปั้น พี่ปั้นคืนมาให้พี่บ้อง พี่บ้องมองเบิ้ลคืนไปให้แคนแคนจ่ายพี่บ้อง พี่บ้องดึง พี่บ้องทำไงครับ พี่บ้องออกไปให้กบ กบล็อกหนึ่งที จ่ายให้นัดหมดเวลาครับวิศวะนำ 2-0 เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครึ่งสุดท้ายนะครับไม่กดดันแล้วครับ เราไม่เหมือนอาร์เจนตินานะครับแชมป์5เกียร์ เรามาแพ้นัดแรกนี่เราชนะสวยๆนะครับ